เขาจะปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน เหรียญพอลเลอร์พลังงานของคนราศีเมษ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดิน ราศีเมษนะคะ บุคลิกความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ หัวโบราณหน่อยๆ อยู่ในกรอบไม่ค่อยออกนอกกรอบนะคะ ดูแล take care ตัวเองใส่ใจตัวเองนะคะ มีความสุขกับตัวเอง มีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆ เป็นคนร่าเริง เป็นคนรู้จักคนเยอะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยบอกเรื่องราวของตัวเอง เรื่องส่วนตัวของตัวเองให้ใครได้รับรู้สักเท่าไหร่นะคะ มีความนิ่ง มีความเงียบนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผล บุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคนอื่นได้เป็นอย่างดีมากๆ เรียนเยอะ เรียนจบสูงก็ได้ หรือว่ามีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่อยากปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย ใครอยากปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณ เก้าไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ห้าดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หกดาบพลังงานของคนธาตุลม อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา น่าจะเป็นเด็กกว่าคุณ เป็นเด็กกว่าคุณมากๆ บุคลิกความคิดก็เป็นเด็กกว่านะคะ มีความหุนหันพลันแล่น มีความใจร้อน มีความมุทะลุดุดัน ไม่ค่อยมีเหตุผล เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ งอแง เอาแต่ใจ ดื้อนะคะ ตอนที่พูดไม่รู้เรื่องก็คือไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ด้วยในพลังงานของเขา อะไรที่อยากได้ก็จะเอาเดี๋ยวนี้ตอนนี้ อะไรที่ไม่อยากทำไม่ชอบก็คือ ไม่ทนเลยนั่นเองนะคะ ในพลังงานของคนคนนี้ เรามาดูกันว่าเขาจะปรับปรุงตัวเองในเรื่องอะไรนะคะ เขาจะปรับปรุงตัวเองในเรื่องอะไรนะคะ ความผิดหวัง ความเสียใจ ความเจ็บปวดนะคะ เรื่องราวที่ไม่เป็นดั่งใจนั่นเองนะคะ ขอโอกาสให้อภัยนะคะ เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะคะ การทะเลาะนะคะ ไม่เข้าใจคนรอบข้างคนรอบตัวปัญหาที่อยู่รอบกายนะคะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจความเอาจริงเอาจังความแน่วแน่นะคะ ความอดทนนะคะ แล้วก็ความหนักแน่นความใจเย็นนะคะ ความตั้งใจนั่นเอง ข้อเสียของเขาก็คือหุนหันพลันแล่น ใจร้อน ด่วนตัดสินใจ เอาแต่ใจตัวเอง ชอบเอาชนะ ไม่ฟังคนอื่นนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่เขาจะปรับปรุงตัวเองให้กับคุณนะคะ เป็นคนที่มั่นคง หนักแน่น เอาจริงเอาจังนะคะ แล้วก็ใจเย็นมีสติมากขึ้นนั่นเอง แม้จะมีเรื่องราว มีปัญหา มีประเด็นเข้ามารอบข้างรอบตัว คำพูดหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่โดนจิตโดนใจแล้วทำให้รู้สึกแย่มากๆนะคะ จะไม่หุนหันพลันแล่น จะไม่สวนกลับในทันที จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น จะเรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ ทั้งให้อภัยคนอื่นแล้วก็ให้อภัยให้โอกาสตัวเองด้วย หากว่าคนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณคบด้วยคุยด้วย คนที่คุณเป็นห่วงเขาก็ได้นะคะ มีความเป็นเด็กกว่าคุณ ใจร้อนด่วนตัดสินใจไม่ยอมใครเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อยากทำอะไรก็ทำเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง อะไรที่ไม่อยากทำ ก่อนหน้านี้อาจจะอยากทำ แต่พอไม่อยากทำก็คือล้มเลิกในทันทีทันใด เอาแต่ใจตัวเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากปรับปรุงตัวเขาเพื่อคุณก็คือเขาจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นเอง จริงจังกับทุกเรื่องราวมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น หนักแน่นมากขึ้น มีสติมากขึ้น แม้ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคมารายล้อมรายรอบยังไงก็ตามนะคะ หรือว่าคำพูดการกระทำจากคนอื่นที่ทิ่มแทงหัวใจ เป็นบาดแผลในหัวใจเขาจะพยายามที่จะไม่สวนกลับในทันทีนะคะ พยายามที่จะให้อภัยในขณะเดียวกันก็ให้โอกาสตัวเองได้ตั้งหลักได้ตั้งตัวได้ตั้งสติด้วยนั่นเองนะคะ หากคุณเป็นห่วงใคร คุณกังวลใจเกี่ยวกับใคร ความใจร้อนของเขา คุณคอยเตือนคอยบอกคอยเป็นห่วงเขาเสมอนะคะ เขานั่นเองที่จะปรับปรุงตัวให้กับคุณ จะหนักแน่นจะมั่นคงแล้วก็จะมีเหตุผลมากขึ้นให้กับคุณ เพื่อให้คุณสบายใจเลยนั่นเองนะคะ